สวัสดีค่ะ ดิฉันเพชรีพรหมช่วย
สวัสดียามเช้าครับผมสุริศลือชัยครับ
ค่ะต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการธรรมในใจนะคะวันนี้วันเสาร์ที่ 23 พฤษภาคม 2558 แล้วนะคะ
ครับผม
เวลาขันวันเวลาเหล่านี้แล้วเนี่ยก็ ทำให้เราต้องมีสตินะ
โดยเฉพาะตอนนี้ใช่ไหมพูดกับตัวเองหรือว่าพูดกับอ้าย
ค่ะ พูดกับตัวเองค่ะส่วนอ้ายเนี่ยเป็นผลพลอยได้ <laughs> ทำไมอะคะ
ก็แปลกนะเมื่อก่อนนี่ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องอะไรเรื่องของการเวลาควะอะไรนะเราไม่ค่อยจะรู้สึกอะใช่ไหมครับแหม่มเนี่ยมีแหม่มเนี่ยเขายังเรียกพี่แหม่มอยู่นะเด็กๆยังเรียกเพราะแหม่มยังสวยอะนะ
ค่ะ
เขาเรียกป้าไหมเขาเรียกแหม่มป้าไหมมีไหม
แต่ว่า มี
มีป้าแล้วนะ
ค่ะ มีป้าแต่แบบเรียกเขาพี่
อ่า โอ้เหรอ
ค่ะใช่พอเข้าใจไหม
เข้าใจ
<laughs>
<laughs> รู้เพราะที่เข้าใจเพราะรู้จักแหม่มมานานไง <laughs> เดี๋ยวนี้เขาเรียกอ้ายลุง แรกๆเราก็ นิดนิดหนึ่งนะเว้ยเราขนาดนั้นเชียวเหรออะไรเงี้ยทำไม
ค่ะ
มันก้าวหน้าไปขนาดนั้นเอาแค่พี่หรือน้าอะไรก็ได้เองนะ
ใช่ค่ะคือจิตของเราเนี่ยนะคะมันไม่มีเรื่องของความเป็นหนุ่มสาวเรื่องของวันเวลาไง
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นจิตของเรามันก็จะเป็นจิตที่ นึกคิดตลอดเวลาแต่ว่ากายเนี่ยมันมีระยะเวลาแต่จิตเนี่ยมันมีระยะเวลา
ครับ อ่าฮะ ครับอืมอ่าฮะ
พอเข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นจิตของเราเราอยู่กับตัวเราเองเนี่ยเวลาร่างเราเด็กเนี่ยแต่จิตของเราก็คิดไปเรื่อยเปื่อย
อ่าอ่า
เพราะเรา โตอย่างนี้จิตก็เลยยังคิดไปเรื่อยเปื่อย
ครับอืม
แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นมากระทบทุกวันคือเราจากเด็กแล้วเราก็โตแล้วเราก็แก่แล้วเราก็กำลังจะตาย
อืม
อย่างเงี้ยนะคะแต่จิตของเราเนี่ยมันไม่เคยแก่
ครับ อ่าฮะ
มันไม่เคยหนุ่มสาวด้วยนะ
อ่าฮะ
มันมีแต่ความคิดอะไรก็ไม่รู้ที่มันทำให้เราเนี่ย มีทั้งสุขแล้วก็มีทั้งทุกข์ไปกับมัน
ครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรา จิตพอเราไปเชื่อจิตเรามากๆเนี่ยเราก็จะหลอกตัวเองเพราะเราไม่ยอมแก่เพราะจิตมันไม่แก่นี่
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ไหมคะแต่ถ้าเรา
อ่า
เติบโตไปพร้อมกับกายเนี่ย
ครับ
นึกออกไหมคะคือถ้าใจของเราอยู่กับกายอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าอ๋อ กายของเราเนี่ยนะมันก็เป็นอย่างนี้เราก็จะไม่เร่าร้อน
อืม ครับ
แต่เวลาเรามองตัวเองปั๊บเนี่ยพอเห็นแก่ปุ๊บเนี่ยนะคะใจของเราเนี่ยไปไหนรู้ไหมคะ
ครับ
ไปหาหมอศัลยกรรมแล้วไปหาครีมต่างๆแล้ว
อืม อ่าอ่าอ่าเออ
แต่พอเราดึงใจของเรากลับมาแล้วเราก็พิจารณานะเราก็อ๋อมีใครบ้างล่ะที่จะสาวไปตลอดกาลยกเว้นว่าตายตอนสาวนั่นแหละค่ะ
อืมฮะครับ
อันนี้ค่ะจะบรรเทาในเรื่องของ คน อยากสวยแต่ว่า
อ่า
ไม่สามารถทำสวยได้
และอยากหล่อด้วยเด็กเด็กเดี๋ยวนี้เขาก็อยาก
<laughs> ไม่พูดถึงตัวเอง
อ๋อเหรอ ไอเห็นเด็กๆผู้ชายเดี๋ยวนี้เขาก็ไปทำศัลยกรรมกันเยอะแยะ นะฮะแล้วก็เดี๋ยวนี้รับปริญญามีเขาผู้ชายมันเมคอัพแล้วนะแหม่มเห็นไหม
เห็นค่ะ
เห็นมีคนเขานี่ไปแล้วนะเดี๋ยวนี้มันก็ไปไกล
สังคมเปลี่ยน
ถ้าเราเกิดยุคนี้เราก็คงเป็นอย่างเขาอะแหม่มอย่าไปว่าเขาเลยจริงๆนะหมายความว่าถ้าเราเป็นวัยรุ่นนะแต่นี่เราเลยเส้นนั้นมาละนะ
ใช่ไหมคะ ใช่ ค่ะ
เราก็เลยเตือนเขาได้
ค่ะ อย่าบอกนะวันไหนนึกมาหน้าเด้งหน้าใสมานะ
<laughs> จมูกดั้งในชี้โด่งมาใช่ไหม <laughs> มีประชาสัมพันธ์ไหมครับวันนี้ครับ
เรามีค่ะวันนี้มีค่ะก็มีกิจกรรมอานาปานสติเด็กสัญจรนะคะ
ครับ
ที่ศูนย์ธรรมสุวรรณาจังหวัดขอนแก่นนะคะจัดขึ้นวันที่31พฤษภาคมนะคะสนใจให้ลูกหลานไปปฏิบัติธรรมก็
ครับ
สอบถามได้นะคะ
ครับ มาเข้าสู่ช่วงของพระพุทธเจ้าในสายตานักปราชญ์โลกวันนี้เป็นคำพูดของอันดาวฮุกเล่นะครับท่านบอกว่าบรรดาศาสนาสากลที่สำคัญทั้งหลายนั้น มีเพียงแต่พระพุทธศาสนาเท่านั้นได้ยึดถือแนวทางของตนโดยไม่มีการประหัตประหารการตรวจสอบหรือการไต่สวนความเชื่อเลยฮุกเล่บอกว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นจะไม่บังคับนะครับเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าถึงได้สอนพวกเราบอกว่าถ้าจะเชื่อพระองค์อย่าเชื่อเพราะท่านเป็นศาสดา
อืม
อย่าเชื่อเพราะว่าท่านพูดและมีเหตุมีผล
อืม
แต่จงเรียนรู้แล้วไปทดลองปฏิบัติดูได้ผลจริงอย่างที่ท่านพูดไหมถ้าได้ผลจริงค่อยเชื่อส่วนใครจะไม่เชื่อพระพุทธองค์ก็ไม่ว่า
อืม ใช่
นะครับ
นะแต่ว่าเราเนี่ยถ้าเราพูดแล้วใครไม่เชื่อเราเนี่ยโกรธ
นะ เหมือนกับว่าแหมไม่ให้เกียรติเราอะไรอย่างเงี้ยนะ
นะ
นะใช่ไหม
ให้เป็นไหม
เมื่อก่อนเป็น
เดี๋ยวนี้
ในนี้ไม่เป็น
ไม่เป็นไรไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราได้ทำหน้าที่ที่ได้บอกสอนแล้วบอกแล้วกล่าวแล้วแต่ว่าเขาจะประจักษ์ก็อย่างที่บอกพระพุทธเจ้าเคยสอนไงต้องไปทดสอบเรียนรู้
ค่ะ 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 ใช่
นะฮะ
ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความเชื่อเนี่ยนะคะก็มีความสำคัญมีอิทธิพลอย่างมากในการใช้ชีวิตของเราในทุกวันนี้
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีสตินะคะเรื่องของสติเนี่ยนะคะก็ พุทธศาสนาเนี่ยสอนเลยรู้สติเนี่ยดีแต่ฝึกยังไงไม่รู้ <laughs> แต่ว่าน้องๆเหล่านี้นะคะดาราทั้ง6คนค่ะเขาก็ไป ฝึกสติ นะเขาเริ่มเรียนรู้แล้วว่าการมีสติเนี่ยจะช่วยให้เขาเนี่ยดำเนินชีวิตเนี่ยได้อย่างไรบ้าง
ครับ
นะคะไปฟังเรื่องราวของน้องๆทั้ง6กันได้เลยค่ะ
โอ้น่าสนใจมาก
ค่ะคนอื่นมีประสบการณ์แบบนี้ไหมคะ
หรือ
ของผมจะเป็นเรื่องของ สมาธิเฉยๆไงครับอย่างเช่นผมแต่ก่อนผมจะนั่งสมาธิแบบ
อ๋อ
ฝืนมันพยายามแบบอดทนปฏิบัติเมื่อไหร่จะได้จะอะไรอย่างเงี้ยครับตอนหลังผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วเราก็แค่แบบทำใจว่างๆปล่อยไปเลยอะไรเงี้ยตอนหลังผมนั่งแบบ ชิลๆสบายๆวันรู้สึกอยากนั่งก็นั่งแล้วก็ปล่อย
คือไม่ตึงมาก
ไม่ตึงเลยครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะรู้สึกว่าการนั่งสมาธิต้องทำให้ได้มันเหมือนบีบคั้นกดดันแล้วตึงใช่ไหม
เมื่อไหร่จะถึงขั้นไหนอะไรยังไงผมงงแล้วผมก็
คาดหวังกับตัวเองเลย
คาดหวังมากแล้วก็ขาต้องอย่างนี้มือต้องวางอย่างนี้อะไรตลอดเวลา
pattern ต้องถูกต้อง
ครับแต่ตอนหลังผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วหรือว่าลองปล่อยดูทำไปเรื่อยๆแล้วแบบรู้สึกสบายใจสบายตัวแล้วก็รู้สึกได้สติ หลังจากนั้นรู้สึกก็เลยรู้สึกว่าการนั่งสมาธิจริงๆแล้วคือต้องปล่อยจริงๆ
อย่างพี่เก่งนะครับ ยากทำสมาธิยากมากครับ
ทำไมคะ
เพราะว่าเขาจะเครียดมากครับพอดี ทุกคนนั่งสมาธิแบบปกติแต่นี่เขาจะแบบคิ้วเขาจะขมวดแบบว่า ทำสมาธิไม่ได้นาทีครับ
แล้วทำไมไปดูเขาอะคะ
คือไม่ได้แอบดูครับคือแบบว่า โยมครูเนี่ยเขาก็จะแบบคอยดูพวกเราตอนนั่งสมาธินะแล้วโยมครูเขาจะบอก
มีสาเหตุครับ
บอกว่าทำไมถึงแบบทุกคนเข้าสมาธิไม่ได้เพราะจริงๆแล้วผมก็รู้ว่า คือรู้จักสมาธิมาตั้งแต่เด็กนะแต่ไม่เคยที่จะเข้าถึงสักทีหนึ่งคือรู้แค่ว่า หนึ่งคือนั่งขัดสมาธิแล้วก็มือซ้ายและมือขวานั่งสมาธิหลับตาแต่ไม่เคยทำสมาธิได้สักทีจนมาบวชครั้งนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันคือสมาธิเหรอมันรู้สึกดีจังรู้สึกแบบไม่ปวดหลังไม่ปวดขามันลืมทุกส่วนของร่างกายไปเลยแล้วนั่งได้นานขึ้นปกติเนี่ยเคยทำสมาธิเนี่ย ไม่เกิน5 นาทีครับมันจะรู้สึกว่าปวด
ทนไม่ได้
ใช่แต่เนี้ยคือโยมครูให้ประมาณ20 นาที30 นาทีเรารู้สึกทำได้แล้วรู้สึกว่า เริ่มอิน กับการทำสมาธิ
เขามีเทคนิคสอนยังไงคะ
ก็คือเหมือนเป็นการตั้งจิตให้มั่นคงครับตอนนั้นก็คือให้เหมือนกับกำหนดฐานจิตไปที่หน้าผากหรือว่าที่ตรงกลางหรือปลายจมูกก็แล้วแต่คน
แล้วแต่คน
พี่เก่งนี่เขาไว้ที่หว่างคิ้ว
เลยขมวด หากัน
มีสาเหตุอันเป็นวันแรกที่จะบอกก็คือเป็นครั้งแรกที่นั่งสมาธิที่มีครูมาสอนที่
เราเก่งนี่ไม่เคยนั่งสมาธิมาก่อน
นั่งน้อยมากถ้าเป็นภาวะนี่คือแบบว่าพูดตรงๆว่าแบบ แทบจะน้อยมากนั่งก็คือนั่งแป๊บเดียวเพราะว่าแบบรู้สึกทนไม่ได้แต่คือช่วงแรกถึงแม้จะบวชเป็นพระไปแล้วครับที่ผมแบบรู้สึกว่าแบบนั่งแล้วรู้สึกทำไมมันไม่เข้าถึงความสงบแล้วก็ไม่นิ่งจิตไม่นิ่งจิตหยุดเพราะว่าคือผมอย่างแรกเลยคือเวทนาทุกขเวทนาเรื่องขาเส้นเอ็นเรื่องอะไรเงี้ยครับพอนั่งปุ๊บ คือเราจิตเราไม่สงบอย่างที่ครูบอกเราวางจิตแล้วแต่คือจิตเราอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้จิตเราจะอยู่ที่แบบ เจ็บตรงนี้เจ็บตรงนั้นเจ็บมันก็เริ่มออกมาตรงสีหน้าเราที่แบบ เจ็บขาเจ็บ โดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนั่นแหละครูก็บอกว่าเนี่ยจิตคุณคือคุณไม่วางจิตแล้วไม่สงบคุณจะไปคิด อยู่ตรงนู้นตรงนี้ โดยที่คุณไม่รู้ตัวว่าแบบ หน้าคุณแบบเครียดมากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ พอปรับมาหลังๆก็คือแบบดีขึ้นพอได้ปฏิบัติทุกวันได้ปฏิบัติเจริญภาวนาทุกวัน ก็ดีขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองสงบแล้วก็วางจิตถูกแล้วก็ลืม
ความเจ็บปวดเวทนา
ใช่ ใช่ครับ เนี่ยครับเป็นการฝึกรู้สึกดีครับ
นะหลายคนก็เป็นอย่างนี้นะคะเวลาเจ็บปวดแล้วก็เราทนไม่ไหวอ่ะ
แล้วก็หลุดสมาธิ
และเราก็ไม่อยากจะทำเพราะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะสมาธิที่เราเคยได้ยินมาเนี่ยเขาบอกว่านั่งแล้วก็รู้สึกสบายมีความสุขแล้วก็ช่วย เรื่องของหน้าที่การงานช่วยหลาย ๆ เรื่องเอ๊ะแต่ทำไมพอเรามาทำจริงๆมันไม่เป็นอย่างที่เขาบอกเรา
ปวดขาปวดหลังอะไรอย่างเงี้ย เราไปคิดถึงตรงนั้นเราไม่มีความอดทนแล้วก็ไม่สงบนั่นแหละครับคือช่วงแรกๆที่เป็นปัญหาตรงนี้มาก
งั้นก็แสดงว่าใครที่ไม่เคยนั่งสมาธิเนี่ยก็ต้องมีครูบาอาจารย์คอยสอนคอยบอกนะเพราะว่าเราจะได้แบบว่า ปรับถูกวิธี ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันไม่ทนน่ะใช่ไหมคะ
นะครับส่วนผมก็ การนั่งสมาธิครับคือครูเขาบอกว่า ยืนเดินนอนนั่งคือสมาธิหมดครับ
ค่ะ
มันทำได้หมดครับแต่
ทำได้หมดเลยเหรอคะ
ทำได้หมดครับแต่คือทำยากจริงคือการนอนครับ
ค่ะ
มันจะหลับ
มันจะ <laughs> หลับไปเลยครับ แต่ถ้าที่เข้าสมาธินะครับคือการ เดินจงกรมหรือไม่การนั่งสมาธิ
ตอนนั่งหลับไหม
ผมตลอดเลยครับ
หลับตลอดเลย
ใช่ครับเพราะผม ยานลึกไงครับ
ยานลึก คือดูไปดูมาหลับเลย
นะครับแต่คนที่เคร่งๆนะครับ ต้องเป็นพี่ฮิเดะที่จากญี่ปุ่นครับท่านเคร่งมากครับท่านไม่คุยกับใครด้วย
ค่ะ
เพราะเขาคุยไม่รู้เรื่อง ใช่ครับ
เอาแล้วเวลา
มีล่ามครับ
อ๋อถ้าถึงจะเป็นล่ามเวลา
พูดญี่ปุ่น
ท่านที่เดะมีปัญหาอะไร
ครับผมก็ต้องคอยแปลตลอด
อ๋อแล้วท่านมีปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ถามทุกอย่างครับฉันถามแล้วเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟัง พี่เด็กบอกว่า ช่วยเร็วๆหน่อยนะเพราะเดี๋ยวเราต้องจำอีกเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่าต้องบางทีต้องจำให้พร้อมกันในวันรุ่งขึ้นเราต้องจำบทสวดนี้เอาไปท่องอะไรเงี้ยครับ แล้วผมก็บอกว่าบางทีเราเครียดมากในการที่จะรับรู้แล้วก็ต้องมาถ่ายทอดเป็นภาษาญี่ปุ่นอีกรอบหนึ่งเลยครับ รอค้าก่อน เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ตอนกลางคืนอะไรเงี้ย
แล้วท่านก็เคร่งอะนะแล้วท่านก็รู้สึกฟังไม่รู้เรื่องความพยายามของท่านเนี่ยนะมากกว่าพวกเรานี่เรียกว่าเป็น2เท่าเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
เพราะบางทีแบบฟังไม่รู้เรื่องแล้วก็
ใช่เพราะอย่างเวลาเราเรียนนี่ครับสมมติเราเรียนนั่งสมาธิอาจารย์ก็จะพูดไประหว่างที่เราทำสมาธิแต่ที่เด็กเขาฟังไม่เข้าใจ แต่เขาก็พยายามเขาก็ไม่หลุดอะไรเงี้ยเขาพยายามทำในวิธีของเขาที่เขาคิดเองแล้วพอเวลาช่วงเบรกจะมีแค่ประมาณ5 นาทีแค่เบรกไปฉันน้ำอะไรเงี้ยครับ ช่วงเบรก5 นาทีผมก็ต้องเป็นคนหน้าที่แปลให้เขาฟังผมก็ไม่ได้ฉันอะไรเสร็จแล้วก็กลับมาต่อยกัน อะไรอย่างเงี้ย
นี่ก็เป็นกุศลมากนะเป็นกุศลจริงๆนะ นะคะตอนนี้ก็เรียกว่าสึกมาเป็นดารานักแสดงเหมือนเดิมละกลับคืนเข้าสู่วงการบันเทิงทีนี้เนี่ยเราก็ได้ ข้อคิดเนี่ยนะจากธรรมะเนี่ยมาใช้ในวงการเรารู้แล้วว่าตอนนี้อยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยมันให้ทั้งบุญแล้วก็ให้ที่ไม่เป็นบุญด้วยใช่ไหมคะที่เรามีความตั้งจิตตั้งใจหรือสิ่งที่เราได้ตอนนี้จากธรรมะเนี่ยมีอะไรบ้าง
ก็จริงๆแล้วผมได้เยอะหลักๆเนี่ยคือมีเรื่องของความอดทน ความอดทนอดกลั้นในการที่จะทำงานหรือว่า เวลาที่เราเจออุปสรรคอะไร จากการที่เราได้บทเรียน มาแล้วก็เรื่องของสติ นะฮะแล้วก็เรื่องที่ผมคิดว่าอยากจะนำมาใช้ตอนที่เราเป็นฆราวาสเนี่ยคือเรื่องของการเป็นแบบอย่าง เพราะอันนี้ผมรู้สึกที่ได้โดยตรงโดยที่เราเห็นแบบอย่างที่ดีก็คือพระอุปัชฌาย์ คือเราเห็นท่านเป็นผู้ปฏิบัติจริงๆแล้วก็เป็นผู้ที่เมตตาจริงๆคือท่านเหมือนกับเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกวัด ดังนั้นเนี่ยเราก็มามองหน้าที่เราก็คือเราเป็นนักแสดงเราไม่ใช่มีหน้าที่ก็คือแสดงละครอย่างเดียวเราต้องเป็นหน้าที่ที่คืออีกอย่างหนึ่งกับสังคมคือเราต้องเป็นแบบอย่างให้กับเด็กๆหรือเยาวชนตรงนี้เราก็เลยคิดว่า เราต้องทำตรงนี้ให้ได้อย่างสมบูรณ์การที่เป็นแบบอย่างเรื่องของที่พวกเรารวมตัวกันไปบวชเหมือนกันคือเราก็ อยากจะบอกให้เยาวชน นึกถึง ที่เป็นผู้ชายนะครับก็คือว่าการบวชเป็นสิ่งที่ดีบางคนเนี่ยผัดแล้วผัดอีก คือหนึ่งคือเรื่องของการแสดงความกตัญญูกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ในเรื่องของการที่ผู้ชายผมมีความคิดว่าผู้ชาย ครั้งหนึ่งอ่ะ น่าที่จะบวชเรียนเพื่อที่จะ เรียนรู้ในเรื่องของทางธรรมแล้วก็เป็นการที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ มีความสุขสบายใจแล้วเราก็สบายใจไปด้วย
ค่ะ
ครับ
ค่ะและแพทริกล่ะคะตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เรานำมาใช้ในชีวิตของเราจริงๆเลยค่ะ
ผมจะได้สติมากครับผมได้สติมากขึ้นแต่ก่อนผมจะเป็นคนที่ มีความกังวลว่าจะทำได้ไม่ดีเลยเป็นคนคาดหวังกับตัวเองเยอะ
วิตกกังวลสูง
วิตกกังวลสูงใช่ตื่นเต้นกังวลเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นนักแสดงใหม่ด้วยครับและอย่างบางทีเราถ่ายละครเล่นละครเนี่ยทุกอย่างมันกดดันหมด บทบาทอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะต้องเข้มข้นขึ้นอะไรเงี้ยกลัวว่าจะทำไม่ดีแต่ตอนหลังเรารู้สึกว่าพอออกมาเนี่ยเรามีสติมากขึ้นละเราปล่อยวางแล้วรู้สึกว่าพอเรานิ่งแล้วทุกอย่างมันดีมันดีกว่าเดิมด้วยซ้ำดีกว่าการที่เราคาดหวังว่าจะต้องทำให้แบบ perfect อะไรเงี้ยครับ ทุกอย่างกลับดีขึ้นเยอะเลยครับแล้วก็เรื่องความอดทนด้วยครับเรื่องความอดทนแล้วก็ความ จิตเราว่างจิตเราว่างเราก็จิตเหมือนจิตยิ้มตลอดเวลาครับ เวลาไปไหนคนก็รู้สึกว่า เรายิ้มตลอดเวลาอะไรเงี้ยเรายิ้มจิตเรายิ้มเอง
หน้าตาเรานะคะไม่ คิ้วขมวด
ใช่ครับ
ไม่มีเรื่องกังวล
ไม่มีความกังวลไม่มีอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วโดยเฉพาะ คุณแม่เนี่ยจะบอกคุณแม่ผมชอบให้ผมเปิดมือถือรูปที่แฟนคลับถ่ายรูปเราเป็นข่าวส่งมาแม่ดูทุกครั้งน้ำตาไหลทุกครั้งเลย ผมก็รู้สึกว่า มันเป็นบุญจังเลยอะไรเงี้ยให้แม่ได้ซึ้งใจแม่ก็อวยพรกับเราทุกครั้งทุกวันนี้แม่ก็คุยโทรศัพท์กับผมก็อวยพรทุกครั้งอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ปลื้มใจ ครับ
เนาะ
ใช่ครับ
เนี่ยผลนะของการบวชซึ่งเรา ถ้าเราไม่ได้บวชเราคงไม่รู้นะว่ามันจะมีความรู้สึกแบบนี้เนี่ยมหาศาลมาก
ผมเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยคนชอบถามว่าเมื่อไหร่จะบวชเมื่อไหร่จะบวชสักทีเมื่อไหร่จะบวชผมเบื่อคำพูดแบบนี้มากอะไรเงี้ยแล้วจนตอนนี้ผมรู้สึกว่านี่คือสุดยอดแล้วเป็นความทรงจำหนึ่งในชีวิตของผมที่ผมได้บวชกันทำไมเราไม่บวชตั้งแต่นี้มันตั้งแต่แรกแล้วอะไรเงี้ย
บางทีมันยังไม่ถึงเวลา
ใช่ครับ
ต่อไปแล้วได้อะไรครับผม
โนโน่
เป็นสติครับเพราะผมทำงานประจำนะครับเป็นงานบริการเงี้ย คือลูกค้าเยอะมากแล้วคือบางคนเรื่องมากบางคนเอาแต่ใจอย่างเงี้ยคือเรามี เราโกรธบางทีเราก็โกรธครับบางทีเขาว่าเรามา เราก็โกรธแต่เราก็ใช้สติควบคุมอารมณ์พูดบอกเขาไปว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดี อันไหนใช้ได้อันไหนใช้ไม่ได้บอกเขาไป
วันนี้ต้องข่มเยอะนะ
ใช่ครับต้องข่มครับเพราะลูกค้ามีหลายนิสัยมาแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ค่ะ เนี่ยถ้าเจอพี่นี่พี่ก็นิสัยไม่ดีเหมือนกัน พี่ก็นิสัยไม่ดีเหมือนกัน
ผมจะเล่นแบบฮาๆมากกว่าครับเจอพวกลูกค้าอย่างนี้ครับ แต่ถ้าบางคนลูกค้าแบบรู้เยอะ เราแกล้งทำเป็นไม่รู้แล้วก็ครับครับครับบอกเขาไป แต่รอบหลังก็อาจมีนินทานิดหน่อย
เมื่อกี้กำลังจะชมว่ากำลังทำบุญนะจริงๆบางอย่าง เรายอมถอยเพื่อให้เขารู้สึกก้าวนำล้ำมาเรามานี่เป็นบุญนะแต่พอตอนหลังบอกว่านินทาผมจบเลย
บางทีเราไม่เริ่มครับบางทีมีแม่บ้านนั่งฟังแม่บ้านก็ได้ยินก็มาพูดบ้างแล้วก็
จะระบาย
ตามเขาไปบ้างกัน ช่วยกันหน่อย ไม่มีเรื่องคุยกันเดี๋ยวจะนั่งเครียดกันไปหน่อย
พี่เคยฝึกนะทุกวันนี้ยังฝึกนะเพราะว่ามันนี่คือสำรวมกายวาจาใจใช่ไหมคะเชื่อไหมว่าปากพี่เนี่ยมันคันมากเลยอ่ะตรงนี้เป็นคัน เชื่อใช่ไหม มาเป็นด้วยใช่ไหม
ก็อยู่รู้จักกันมาเท่าไหร่ละ20 กว่าปี รู้เลยว่าแหม่มอาการคันเป็นยังไง
ปั้นละ
อีกท่านนะครับ
ปั้นก็ได้เรื่องสติเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
คือเหมือนแต่ก่อนก็อาจจะมีสมาธิสั้นบ้างอะไรบ้างอ่านบทก็จำไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยฮะพอเราได้มีสมาธิ เราก็รู้สึกว่าเรามี เหมือนสติมาปัญญาเกิดนะฮะ คือเราก็ มีสมาธิในการโฟกัสในสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่ แล้วงานนั้นๆจะได้ออกมาแบบดีที่สุดเราจะได้ไม่ต้องมาเสียใจภายหลังอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะเรื่องราวธรรมะประสบการณ์ธรรมะต่างๆนะคะที่เราได้ฟังเหล่าดาราทั้ง6ในวันนี้พูดคุยนะคะก็คงที่จะทำให้ คุณผู้ฟังเองนะคะ ถามตัวเองเหมือนกันนะถ้าเกิดใครที่เคยบวชเรียนแล้วนะคะแล้วก็ส่วนใครที่ มีลูกหลานบวชเรียนเนี่ยก็คงจะได้รับความรู้สึกนะเวลาลูกหลานเนี่ยบวชให้กับเราเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าเราใกล้ชิดวัดนะ เราอยากที่จะไป ดูท่านเพราะว่าบางทีผิวพรรณเนี่ยผ่องใส นะ แล้วก็อยากฟังว่าได้อะไรจากการบวชบ้างเรื่องราวของพวกเขายังมีอีกหนึ่งตอน
ก็จะมาฟังว่าแล้วผลโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะแต่ละท่านเนี่ยได้เอามาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรคือบวชเนี่ยตอนนี้จบไปละแต่ผลของการบวชนั้นมีประโยชน์มีคุณอย่างไรบ้าง
เอาวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วเก่งล่ะคะตอนนี้เรานำหลักธรรมอะไรมาใช้ในชีวิต
ภูมิใจที่มีศาสนาพุทธ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเลยเพราะว่าได้เข้าไปศึกษาได้เข้าไปปฏิบัติได้เรียนรู้ว่าการปฏิบัติการเป็นพระที่ดี ไม่ใช่แค่ห่มผ้าเหลือง
ค่ะหลวงพี่จอร์จ
เหมือนกันครับผมก็ได้เรื่องสติครับปกติจะเป็นคนที่โมโหง่ายโกรธง่ายแล้วก็
เรื่องจริงเลยเหรอโกรธง่ายโมโห
แต่ว่าทุกวันนี้ก็คือลดลงไปเยอะมากตั้งแต่สึกมาแล้วเรารู้สึกว่าเราได้อะไรจากตรงนั้นมาเยอะ
เพราะเนี่ยสติถึงบอกว่าเนี่ยสำคัญที่สุดแล้วทุกวันนี้ทุกคนเนี่ยก็เรื่องสติได้เนี่ยพี่ว่าโอ้โหก็สุดยอดแล้วอ่ะ
มันไม่ใช่เป็นต้องที่วัดนะครับบุญทุกที่และในขณะเดียวกันบาปก็ทุกที่นะ
ใช่
อย่าลืมนะ
ที่ใดมีรักที่มีทุกข์ที่ใดมีบุญที่นั่นมีบาป